คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานอัยการจังหวัดพัทยา จัดพิธีบายศรีสู่ฝัน แบบล้านนาวันปีใหม่ไทยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นสิริมงคล ที่ร้านทรีเมอร์เมดถนนเกษตรศิลป์พระตำหนักพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี สำนักงานอัยการภาคสองร่วมกับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานอัยการจังหวัดพัทยาได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญตามแบบฉบับล้านนาเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยเมษายน สองพันยี่สิบสี่ เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากร โดยภายในงานมีข้าราชการตำรวจนักธุรกิจนักการเมืองกำนันผู้ใหญ่บ้าน และภาคประชาชนเข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก สำหรับในพิธีได้เชิญพ่อหนานคำปวน ฆราวาสชื่อดังจากจังหวัดเชียงใหม่มาทำพิธีฮ้องขวัญแบบฉบับล้านนาพร้อมผูกด้ายมงคลที่ข้อมืออวยพรและประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสี่คนประกอบด้วยนายชัยชนะพันภักดีดิษกุล อธิบดีอัยการภาคสอง นายคำนึงวงทวีทรัพย์อธิบดีสำนักงานปราบปรามการทุจริตภาคสอง นายชาติชายแสวงหาทรัพย์คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานอัยการจังหวัดพัทยาและนายบวรวงกระสันคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานอัยการจังหวัดพัทยาหลังจากนั้นได้ให้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีเข้าผูกด้ายมงคลที่แขนก่อนที่จะรดน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลและถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึก News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน